ฝั่งเดบิต สองหมื่นสี่พัน ฝั่งเครดิต หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับเอาสองตัวนี้ลบกันลบลบกันเราจะได้ผลต่าง แปดพันห้าร้อย ให้เราใส่ด้านตัวเลขที่น้อยครับ แปดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นสี่พัน ตัวเลขไหนน้อยกว่ากัน หนึ่งหมื่นห้าพัน น้อยกว่าใส่ผลต่างไว้ที่ แปดพันห้าร้อย ครับนะครับให้เราเอายอดรวมของแต่ละฝั่งลบกันลบนะครับ แปดพันห้าร้อย คืออะไรอันนี้แหละคือสิ่งที่เราต้องหาคำตอบนะครับดังนั้นครับข้อนี้ สองหมื่นสี่พัน ลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้ แปดพันห้าร้อย ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ครับแสดงว่าเราขาดทุน แปดพันห้าร้อย ดังนั้นให้เราเขียนตรงนี้ครับ ช่อง แปดพันห้าร้อย นะลูกเขียนตรงนี้ว่าขาดทุนสุทธิ แปดพันห้าร้อย บาทครับด้านเดบิตรวมมาได้ สองหมื่นสี่พัน ด้านเครดิตครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับ แปดพันห้าร้อย ก็เป็น สองหมื่นสี่พัน โอเคเรียบร้อยครับ โอเคนะดังนั้นตรงนี้แสดงว่าข้อมูลตรงนี้จะถูกเปลี่ยนเปลี่ยนไปตามอะไรโลกเปลี่ยนไปตามรายได้กับค่าใช้จ่ายว่าอะไรมากกว่ากัน ถึงจุดพีคของเราอีกพีคของพีคนะครับว่าไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันถูกต้องหมดเลยหรือเปล่านั่นก็คือในช่องของงบฐานะการเงินเราจะทำเหมือนกันครับคือเราจะเอาสองด้านลบกันแต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าเมื่อสองด้านลบกันจะต้องเป็น แปดพันห้าร้อย หรอกถ้าสองตัวนี้ลบกันไม่ได้ แปดพันห้าร้อย แสดงว่าที่เราทำมาผิดหมดเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ